โอ้ยแย่จังเลยนะ ตอนนี้เนี่ยคดีฆาตกรรมตุ๊ดเด็กหัวชมพูในห้องน้ำก็ยังไม่คลี่คลายซะด้วย ไม่ต้องห่วงไปโฮม ตอนนี้ฉันมีเบาะแสแล้วล่ะ เฮ้ย จริงเหรอเนี่ยว่าสันเบาะแสคืออะไรกันอะจากเบาะแสรอยน้ำในห้องน้ำฆาตกรอาจจะอยู่ที่มูลริดริเวอร์พาร์ค มีแค่รอยน้ำก็รู้ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เชื่อเราเหอะเราเรียนมา ได้เลยว่าสันงั้นเราไปลงสนามกัน สตาเด๋อขอแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay เติมเกมสะดวกแล้วก็ปลอดภัยการันตีจากผู้ใช้งานจริงถึง 300,000 คน
ตาเด๋อเติมทุกเดือน
สะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง
โอ้ยนอนกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง stardewtoon นำโค้ด stardewtoon ไปใช้ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น แล้วก็อย่าลืมมาใช้โค้ด stardewtoon กันเยอะๆนะคะ
เติมกันเยอะๆเผื่อสตาเด๋อมันจะเล่นป้าบ้างก็ได้ข่าวว่าเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาละค่ะหลังจากหน่วยข่าวกรองของเราบอกว่า ผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรตุ๊ดเด็กในห้องน้ำอยู่ที่นี่ เราก็เลยจะมาลงสนามเช็คกันสักหน่อยนะคะว่าฆาตกรตัวจริงคือใคร
ฆาตกรคืออะไร
ฆาตกรไงลูก
แล้วจะย่อหามึงเหรอ
อ้าวอีนางเด็กนี่
A few minutes later.
เอาละค่ะโหลดเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยกับแบบสวนสนุกทานแสงจันทร์ใน 8v2 นะคะฆาตกรคือหนึ่งในพวกเราทั้งหมดนี่แหละแต่ก่อนอื่นเลยขอหลบก่อนโอ้โหหลังบ้านกูโดนแน่โอ้โหโอ้โหนั่นก็ไอ้เกตแล้วตรงหลังบ้านตรงนั้นก็ไอ้สอนถ้าโดนเจอตัวตอนนี้โดนรุมแน่นอนทุกคนคิวขอฉี่ก่อนดีกว่าใครจะอยู่ก็อยู่ไกลปูละกัน อุ๊ยหวัดดีเจ้าหมาทอมติดหนวดส่งแกมาใช่ไหมเอาปั่นไฟให้คิว แต่เมื่อกี้คิวเจอ hunter มันส่งปั่นไฟมาให้ไอเด็กนี่โอเคค่ะทุกคนคิดว่าประมาณนี้เขาไม่น่าจะเจอคิวแล้วนะคิวขอแวะเปิดกล่องก่อนแล้วกัน ขอน้ำหอมหน่อยได้ไหมต้นเกมอ้าว โอ้ยแย่แล้วเด็กโดนว่ะทุกคนสงสัยต้องไปรับเด็กแล้วบางเนี่ยแต่ก่อนอื่นขอหาของแป๊บนึงขอของที่มีประโยชน์นะครับขอของมีประโยชน์มีประโยชน์อย่างเช่นเข็มเป็นต้นโอ้โหแต่ละมื้อแต่ละ day ของสตาเดอร์เอาเด็กๆขี่คอพ่อมาลูกขี่คอพ่อมาแล้วพ่อมารับแล้วโอเคสวยแล้วต่อไปยังไงก่อน <laughs> กูจะพาเด็กนี่ยังไงก่อนตอนนี้ไปรับมันมาเหมือนไปให้กำลังใจในการใช้ชีวิตมันใช้ชีวิตมันเอาชิบหายแล้วไอเด็ก พ่อกำลังจะกดหนังสือนิยายเลยลูกเอ้ยเมื่อกี้หนู cancel พ่อนะลูกเมื่อกี้หนู cancel ดีนะไม่โดนอะแต่มันตีเหมือนจงใจไม่โดนมากกว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้โอเค ถือว่ายื้อเวลาในการใช้ชีวิตไปได้อีกสักกึ่งหนึ่งนะคะทุกคนคิดว่าคิวทำเด็กตกแน่คิวทำเด็กตกแน่ไอเด็ก เด็กตกไปแล้ว ไปนะลูกนะไปใช้ชีวิตพ่อเลี้ยงหนูไม่ไหวแล้วลูก พ่อก็จะตายเหมือนกันนะพ่ออยู่นานกว่านี้เอาเป็นว่าหนูไปยืนด้วยลำแข้งตัวเองก่อนนะลูกนะโอ้ยตังค์ไปอยู่500เอ้า 2,000 แล้วดีกว่างั้นก็ได้เวลาแวะพักซื้อของแป๊บนึงนะคะทุกคนคือว่าคิวมีเข็มก็จริงอะแต่คิวอยากกินดอบลินแล้วก็ไปปั่นดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาเนาะเข็มก็ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนละกัน อามาขอดอบลินสักหนึ่งโค้ง แล้วก็ไปปั่นดีกว่านะคะทำตัวให้เป็นประโยชน์นิดนึงนะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราทำตัวไร้สาระโอ้ยไอเด็กโดนห้องวีเลยวะ
พ่อเด๋อจ๋าช่ว
โอ้ยลูกเอ้ยคนบางคนเกิดมาเพื่อตายนะลูก
A few minutes later.
ถึงจะบอกอย่างไรก็เหอะแต่ขอแวะมาดูแล้วกันนะว่าเราสามารถช่วยอะไรน้องได้บ้างโอ้โหแถวนี้เขามาชุมนุมอะไรกันครับเนี่ยพี่ครับอุ้ยหมอหลุดด้วยสวย คิวสามารถทำอะไรได้หรือเปล่าตรงนี้หมออ้าวบล็อกหมอกันแล้วกันช่วยใครไม่ได้ก็ขอช่วยหมอกันแล้วกันนะตอนนี้หมอครับหมออ้าวเด็กอะ <laughs> เด็กมันล้มไปแล้ว โดนซ้ำแน่ ว่าแต่กูมาทำอะไรนะ ก็ถ้ายังไม่มีอะไรจะทำผมก็ขอปั่นก่อนแล้วกันเอ้าคุณวสันต์ได้ร่องรอยอะไรของคนร้ายหรือยังอะ
จะไปได้อะไรแค่พยายามมีชีวิตก็ลำบากแล้วฮะ
ที่พูดมาก็มีเหตุผล ตรงนั้นเนี่ยไล่อะไรกันครับน่าสนุกนะครับเนี่ย ผมว่ามีอะไรแปลกๆผมว่ามีอะไรแปลกๆทำไมลูกหลงมันมาทางนี้ล่ะครับโอ้คุณสอนอย่ามาทำร้ายผมเลยผมก็ปั่นของผมอยู่ดีๆอะไม่เห็นต้องมายุ่งกันเลยโอ้โหดีนะเนี่ยที่มีน้ำหอมติดตัวไว้อะไม่งั้นน่าจะเจ็บนะยังไงดีพี่สอนไล่ยาวเลยไหมล่ะโอเคกลับไปเฝ้าเก้าอี้แล้วแล้วมีคนวิ่งมาช่วยไหมนี่โอเคสงสัยต้องเป็นคิวนี่แหละที่ต้องเข้าไปช่วยเก๋นะเก๋รอแป๊บนึงนะจะช่วยก็รีบมาช่วยเถอะเก๋ โอ้โหน้องเก๋เสียงแหบกว่าทุกวันนะครับเนี่ยกินน้ำมะนาวบ้างนะน้องโอเคเพื่อนกดช่วยแล้วจังหวะนี่แหละสลับตัว เล่นรับสลับร่างไปหนึ่งนะคะทุกคนเก๋ยังไงเก๋ไงโอเคเก๋ขึ้นสถานีทันเอาล่ะเอาล่ะขี้น่าจะมาตกที่พวกเรา3คนแล้วนี่สภาพนี้ก็คือมันไม่น่าจะไปเอาเก๋ต่อแล้วค่ะทุกคนมันน่าจะเอาพวกคิว3คนนี่แหละแล้วมันมาจริงแกตอนซื้อหวยกูไม่ถูกแบบนี้บ้างโอ้โหคำสาปแมงสาบเวอร์โอเคจังหวะนี้ขอหน้าด้านปั่นก่อนแล้วกันนะคะทุกคนพี่สอนคะพี่สอน <laughs> ไปเอาเพื่อนต่อดิผมแค่มาปั่นเฉยๆใจเย็นพี่ใจเย็นผมบอกว่าใจเย็นๆไง โอ้โหน้ำหอมคิวหมดตัวแล้วอะงั้นคิวว่าได้เวลาคิวไปช้อปปิ้งแล้วขออนุญาตไปช้อปปิ้งแป๊บนึงนะคะทุกคนเพื่อความปลอดภัยอุ๊ยว่าแต่ไอ้คุณวสันต์มันส่งจดหมายดูท่อมาให้ดีกว่าโอเคท่ออยู่ตรงนี้นะสตาร์เดอจำไว้เด้ออ่ะแต่ก่อนอื่นเลยแวะช้อปปิ้งน้ำยาเพิ่มความเร็วนะคะแล้วก็นี่น้ำหอมอีกหนึ่งเรียบร้อยแค่นี้ก็พร้อมที่จะกลับไปปั่นแล้วว่าแต่ใครโอ้โห คุณหมอครับถ้าจะลงไปอยู่ในห้องวีกับเกรซแล้วก็ขอให้คุณหมอโชคดีแล้วกันนะผมไม่เอา <laughs> ใครจะเอาก็เอาเลยผมไม่เอาแล้วดึงว่าแต่สอนมันยังเฝ้าเครื่องตรงนั้นอยู่อีกเหรอทุกคนแต่ก็ปั่นไปได้เยอะแล้วนะมันน่าเสียดายคิวขอไปเช็คหน่อยละกันว่าเพื่อนปั่นได้เท่าไหร่แล้วสวัสดีครับขอแตะเครื่องหน่อยครับแตะเครื่อง ขอเช็คเครื่องหน่อยได้ไหมล่ะโอ้โหแม่งเอ้ยเสียน้ำหอมฟรีแหมพี่อย่าห่วงไปมากเลยนะขอผมดูนิดนึงว่ามันเท่าไหร่แล้วเนี่ยนิดนึงนะพี่นะดูแล้วจะรีบไปเลยพูดจริง อ๋อเครื่องก็ประมาณ 60-70 ด้วยว่าปั่นอีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ยเอาพี่ <laughs> ใจเย็นครับพี่มีอะไรคุยกันได้โอ้โหน้ำหอมผมหมดแล้วเนี่ย พูดจริงนะถ้าเวลาเนี้ยไปปั่นเครื่องอื่นปั่นนี่เสร็จแล้ว โอ้โหมีคนโดนจับลงห้องวีอีกแล้วว่ะแล้วเกรซก็เริ่มมาช่วยโซนเครื่องแล้วเนี่ยเกรซยังไงเครื่องกับห้องวีเธอเลือกมา
ตรงนี้ห้ามปั่นนะคะ
พี่เลิกไม่ได้หรอกเกรซพี่ปั่นของพี่มันเป็นปีๆแกจะให้พี่เลิกไม่ได้โอเคนางกลับไปเฝ้าแล้วได้เวลาปั่นกันทุกคนน้ำโอ้โหเปียกเปียกมากเปียกถอยนิดนึงมันจะเสร็จอยู่แล้วอีกแค่ 10% น่ะน้ำอย่าเพิ่งขึ้นได้ไหม มันอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวกูจะได้แผลแล้ว โอ้ยโอ้ยน้ำลดทีน้ำออกไปทีขอร้องล่ะครับมันจะเสร็จอยู่แล้วครับอีกนิดเดียวเองครับ โอเคหูยน้ำติดที่90โอเคเครื่องนี้เราสามารถเคลียร์ได้แน่นอนแล้วค่ะแล้วก็กลับไปที่เครื่องที่พี่สอนเขากำลังโซนอยู่นะเพราะว่าใกล้เหมือนกันนะไปรีบปั่นรีบเสร็จรีบไปตรงนี้เสร็จสักทีเสร็จสักทีเรียบร้อยโอ้ยกว่าจะปั่นเสร็จแต่ละเครื่องใจจะขาดอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตรงนี้เขามีเหลืองกันอยู่นี่หว่าหยุดเลยครับคุณเกตผมบอกให้หยุดอย่าตามเพื่อนผมอาชีพหายโอ้ยเพื่อนจุดพอดีเลยขอโทษนะทุกคนเราช่วยชีวิตพวกเธอได้แค่นี้แต่เราต้องไปก่อนก่อนอื่นเลยขอแวะซื้อของแป๊บหนึ่งได้ไหมครับมีตังค์ตั้ง 6,000 ยังไม่ได้ใช้เลยนี่ คิวว่านะเดี๋ยวคิวซื้อไอ้จ่อยไปเปิดประตูรอดีกว่าว่ะเผื่อเขาแบบว่าไปประตูเราจะได้ไม่โดนนะคะทุกคนโอเคไปจ่อยออกมาทำหน้าที่หน่อยลูก อ่ะไปค่ะทุกคนเอาไปเซ็นน้องจ่อยหน้าประตูกัน โอเคแล้วก็ซื้อรักบี้ให้ตัวเองสักหนึ่งนะคะเอ้าไอเด็กยังมีชีวิตอยู่เนี่ยลูกโอ้โหไม่น่าเชื่อไอสาวน้อยมันควรจะตายแต่ต้นเกมแท้ๆมันรอดยันท้ายเกมเลยว่ะ ว่าแต่คิวจะพอแอบไปซื้อแฉลงให้เพื่อนได้หรือเปล่าวะเนี่ยเผื่อเขาอยากออกหลุมกันอะโอ้โหไอคนนั้นก็ตายเลยว่ะทุกคนช่วยไม่ทัน
มาทำอะไรแถวนี้คะ
อุ้ยจิบหายแล้วเกตมากะจะแอบไปซื้อแฉลงสักหน่อยเกตใจเย็นๆเราคุยกันได้นะน้องอุ้ยมันหนีไปตรงนู้นแล้วโอ้ยค่อยสบายใจหน่อยเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะหรือว่ามันตามเพื่อนอยู่วะทุกคนนั่นไงชัดเจนอูมันตามเก๋อยู่นี่ว่า ว่าแล้วเชียวทุกคนไม่งั้นเมื่อกี้มันไม่เลี้ยวหนีเรานะเนี่ยเอ้าเดี๋ยวทำไมเกตยืนนิ่งอะอ๋อเกตเอาหมามานี่หว่าทุกคนหอนางกดใช้หมาเอาล่ะจังหวะนี้ขอส่องฟรีหน่อยละกันนะครับขอหนังสือหนึ่งหน้าแล้วผมจะไปเลยโอเคเรียบร้อยแล้วในจังหวะที่สตาเดอร์กำลังจะออกนั่นเอง
โอ้ยพี่รับตำรวจหญิงก่อนพี่ ตำรวจหญิงหลังโอ้ย
รับอยู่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 
ไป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 
อุ้ยกูเกือบตายเกือบตายแท้ดิ อู้ รับทุกอย่าง
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้ตำรวจหญิงมันไอ้นี้มาพอดีไงหนูเลยบอกให้รับก่อน
ดีนะหันไปรับพอดี
ไอ้เหี้ยแล้วแบบประตูอีกประตูหนึ่งก็อย่างนี้แล้วก็แบบหลุมก็ไม่ยอมไปหนูส่งหลุมให้มันนะน่ะไอ้ เนี่ย
แล้วพี่เพิ่งลอกเกสมาประตูนี้พอดีอ่ะเมื่อกี้ สุดท้ายก็ไม่ได้เบาะแสเลยอ่ะกลับมาสำนักงานแล้วขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บดึงนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ได้ไอหัวชมพูนั่นน่ะนายตุยไปแล้วไม่ใช่หรอ
อะไรนะครับ ตายงั้นเหรอ คุณโฮมไปหลอนอะไรมาหรือเปล่าครับเนี่ย
แต่ฉันเห็นศพนายจริงๆนะในห้องน้ำนี่น่ะ
อ๋อ เรื่องนั้นน่ะ
เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้ว
อ้ายปวดท้องจังเลยค่ะ ได้ข่าวว่าที่บ้านมีห้องน้ำใหม่ น้องเกรซขอเจิมหน่อยละกันนะคะ ไหนขอดูหน่อยซิว่าช่วงนี้ไอเดนมีข่าวอะไรบ้าง ว้าว skin ใหม่เข้ามาเพียบเลยนี่นา พี่เด๋อถังแตกแน่เลยค่ะรอบนี้ เอาล่ะ ค่อยโล่งขึ้นมาหน่อยชวนคุณสอนไปเล่น 8v2 ดีกว่า
อ้ายปวดท้องจังเลยนะแวะมาเข้าห้องน้ำดิอ๋อ เรื่องก็มีแค่นี้ล่ะคะ
แสดงว่าอริสราคิดถูกมาโดยตลอดเลยเหรอเนี่ย
ก็พยายามบอกแล้วไงคะ
ถ้าจะโง่เง่าต่อตู่ขนาดนี้ปิดสาระหนังสือไปเลยดีกว่าป่ะ